สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Blue Archive นะครับ กับด่าน challenge ของ Event Rerun ปีใหม่สุดป่วนกับมื้อเปิดเทศกาลศึกตัดสินแห่งงานฉลองนะครับ ก็ยังคงเป็นด่าน challenge แบบเก่านะ ก็คือ 3 ด่านต่อสู้ 2 ด่านเดินนะครับ ก็ของเก่าก็ถือว่านานพอสมควรแล้วทำใหม่เลยแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ด่านแต่ละด่านจะเป็นไงไปรับชมกัน ด่านที่1นะครับ แนะนำที่เลเวล 50 เป็นด่านกลางแจ้งนะ ศัตรูที่เจอก็จะเป็นแก๊งชมรมชิมอาหารนะครับ กับลูกน้องบางส่วน ส่วนภารกิจท้าทายให้เคลียร์ภายใน 90 วินาที สำหรับด่านนี้นะครับก็เลียนแบบมาจากตัวด่านเนื้อเรื่องของเขาเองนะก็คือเราต้องไปช่วยฟูกะจากชมรมชิมอาหารนั่นเองนะครับ ที่กำลังล้อมรถบรรทุกอยู่ วิธีเล่นง่ายๆเลย ใครกลัวพังก่อนก็เอาฮิวไปช่วยนะครับ ง่ายๆแค่นั้นเองนะ ประมาณนี้สำหรับด่านนี้
よいしょっと。
お手伝いありがとうございます。
こんなのはどうかな。
お口に合うと良いのですが。
トレーニングとはいえ、容赦はしない。
講師、
準備完了。
支援を。お手伝いありがとうございます。
おかわりならたくさんありますよ。
どれくらい耐えられるか見ものね。
気をつけてください。みんなのおかげだよ。
ด่านที่2นะครับ เป็นด่านเดินนะ แนะนำที่เลเวล 60 นะครับ เป็นด่านในเมือง ศัตรูที่เจอก็จะเป็นเกราะเหลืองแล้วก็เกราะแดงนะครับ โดยมีบอสเป็นราบุนะ เกราะแดง ส่วนภารกิจท้าทายก็ให้เคลียร์ภายใน 320 วินาที แล้วก็เคลียร์ภายใน 5 turn สำหรับด่านนี้นะครับ จัดทีมเป็นสีเหลือง 1 ทีม สีแดง 1 ทีมตามภาพเลยนะ ก็คือสีเหลืองอยู่บน สีแดงอยู่ล่างนะครับ แล้วก็เริ่มกัน turn แรกนะครับ ให้ทุกทีมเดินไปฝั่งซ้ายเลย แล้วก็ turn ต่อมาให้ทีมสีเหลืองเนี่ยสู้ก่อนนะครับ จากนั้นเอาทีมสีแดงเนี่ยสลับกับทีมสีเหลือง แล้วก็เดินหน้าต่อนะครับ turn ที่ 3 ก็ทำการเดินปิดช่องก่อนนะ ให้ทีมสีแดงเดินปิดช่องนะครับทีมสีเหลืองจะวาร์ปกลับไปจุดสตาร์ทที่ใกล้สุดนะ จะได้เดินต่อนั่นเอง จากนั้นที่เหลือก็ทำการเดินลงด้านล่างทั้งคู่นะครับ ก็เป็นอันจบนะ ซึ่งในด่านนี้เนี่ยสามารถเคลียร์ 320 วิได้ตั้งแต่รอบที่เราทำ3ดาวเลยนะครับ ก็ถ้าใครทำเวลาเร็วพอในแต่ละชุดเนี่ย มันพอดีอยู่แล้วนะ 320 วิ สำหรับใครที่ยังทำเวลาเกิน 320 วิอยู่นะครับ ก็ให้เล่นอีกหนึ่งรอบนะ ด้วยทีมเดียวนะครับ ทีมสีแดงเนี่ยแหละ จากนั้นก็ให้เดินตามทางไปสู้ห้องบอสเลยนะครับ แดงสู้เหลืองยังยิงเข้าอยู่นะ เพราะฉะนั้นก็หายห่วง ด่าน challenge ที่ 3 นะครับ แนะนำที่เลเวล 83 เป็นด่านในเมือง ศัตรูที่เจอก็จะเป็นศัตรูเกราะเหลืองทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนภารกิจท้าทายให้เคลียร์ภายใน 90 วินาที สำหรับด่านนี้ถือว่าเป็นด่านที่ยากที่สุดแล้วในอีเวนต์นี้นะครับ ก็ ถ้าใครที่ไม่มีตัวชิริโน่เนี่ยค่อนข้างลำบากนิดนึงนะ เพราะว่าศัตรูจะโผล่มาล้อมรอบเราตลอดนะครับ ส่วนถ้าใครมีตัวเคลียร์หมู่ดีๆนะตอนนี้ก็เช่นมาโคโตะ โมเอะ นะครับ ก็สามารถเอามาเล่นด่านนี้ได้เลยนะ ก็ช่วยกันวน skill ไปเรื่อยๆนะครับ
給食部の特性を
แต่ที่สำคัญเลยคือต้องพกตัวละคร damage เป้าเดี่ยวมา 1 ตัวนะครับ เพื่อที่จะทำการปิดบอสในช่วงสุดท้าย
してやる。アイスおごらなきゃいけなくなったじゃん。あなたたちのせいだよ。体力ゲージは早く帰っておかわりなら
ก็พอเข้า phase บอสนะครับ ก็ทำการยิงฮอทิ้งไปเลยนะครับ ยิงบอสทิ้งไปเลย ก็จะเป็นอันจบนะครับ
所詮この程度。
ด่านที่ 4 นะครับ เป็นด่านเดินนะ แนะนำที่เลเวล 83 นะครับ เป็นด่านในเมือง ข้อมูลศัตรูก็จะเจอกับเกราะแดงแล้วก็เกราะเหลืองเหมือนเดิมนะครับ เหมือนด่าน 2 เลย ภารกิจท้าทายให้เคลียร์ภายใน 240 วินาที แล้วก็เคลียร์ภายใน 5 turn สำหรับด่านนี้นะครับ ก็ให้จัด 3 ทีมนะ ในการเคลียร์ 3 ดาวนะครับ แดง 2 เหลือง 1 ตามภาพเลย เริ่มต้นนะครับ ทีมสีเหลืองเดินไปทางซ้าย ทีมแดงเดินเข้าวาร์ปไป แล้วก็ทีมแดงอีกหนึ่งทีมทำการสลับทีมที่เพิ่งวาร์ปมาแล้วก็เดินต่อนะครับไปด้านหน้า แต่ไม่ต้องวาร์ปเพราะว่าเราต้องการเคลียร์ทุกกลุ่มนั่นเอง turn ต่อมานะครับให้ใช้ทีมสีแดงเข้าวาร์ปก่อน แล้วก็ค่อยเดินมาด้านหน้าทีมสีเหลืองนะครับ แล้วก็ให้ทีมสีเหลืองเนี่ยสลับ จากนั้นก็เดินเปิดช่อง แล้วก็ทีมแดงเนี่ยให้เดินไปทางซ้ายนะครับ มันจะทำการวาร์ปทีมแดงที่อยู่ด้านล่างเนี่ยกลับจุดสตาร์ท ทีมสีเหลืองเดินขึ้นหน้าเหมือนเดิมนะครับ ทีมสีแดงนี้รอทีมแดงด้านล่างวาร์ปขึ้นไปก่อน จะได้สลับให้กับทีมแดงเข้าห้องบอสได้เร็วขึ้นนะครับ Turn ต่อไปนะครับให้ทีมสีแดงหน้าห้องบอสเนี่ยเดินก่อนนะจะปิดพื้นช่องทีมสีเหลืองทิ้งนะครับจะกลับจุดสตาร์ทด้านบนจากนั้นให้ทีมสีเหลืองเนี่ยเดินขึ้นด้านบนเพื่อเป็นไม้ต่อให้ทีมสีแดงเดินสลับไปด้านบนได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ turn สุดท้ายทำการเคลียร์ทุกกลุ่มให้หมดก่อนเข้าห้องบอสก็เป็นอันจบ3ดาว สำหรับทำเวลา 240 วิของด่านที่ 4 นะครับยังไงก็ต้องเล่นรอบใหม่นะ โดยทีมที่ใช้นะครับอย่างน้อย 2 ทีมก็คือแดง 1 เหลือง 1 ซึ่งจะจัดแบบไหนก็ได้นะครับแต่ขออยู่ 2 ตำแหน่งนี้นะ ถ้าเกิดใครจัดแบบผมเหลืองอยู่ด้านบน แดงอยู่ด้านล่างก็ให้แดงเนี่ยเข้าวาร์ปเดี่ยวไปนะครับส่วนเหลืองเนี่ยรอวาร์ปลงมาด้านล่างเพื่อเปิดช่องนะครับ ส่วนถ้าใครเล่น แดงอยู่ด้านบนก็ให้แดงเดินไปทางซ้ายเลยนะครับแดงเดินเข้าห้องบอส เหลืองก็ทำการเดินวิ่งขึ้นมาเพื่อเปิดช่อง ที่อยู่ข้างหุ่นตัวนี้นะครับ ประมาณนี้ ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของทีมแดงและเดินเข้าห้องบอสไปเลยนะครับ ศัตรูสูงสุดที่เราจะสู้คือมีแค่3กลุ่มก็คือกลุ่มเล็ก2กลุ่มแล้วก็กลุ่มห้องบอส1กลุ่ม ด่านที่ 5 นะครับ แนะนำที่เลเวล 83 เป็นด่านกลางแจ้งนะศัตรูที่เจอก็จะเป็นแก๊งไคเดนเจอร์นะครับ5สีเลย แล้วก็ภารกิจท้าทายให้เคลียร์ภายใน 100 วินาที สำหรับด่านนี้นะครับศัตรูก็จะเหมือนกับบอสไคเดนเจอร์ที่เราเจอใน raid บอสเลยนะ skill ก็แทบจะเหมือนกันเกือบจะ 100% นะครับที่เหลือก็แค่หาตัวแท้งมา1ตัวค้ำแนวหน้าให้ได้นะครับรับ damage จากฝั่งศัตรูที่เหลือก็เอา damage หมู่ยัดเข้าไป แล้วเดี๋ยวสู้ไปสักพักหนึ่งมันจะเปลี่ยน formation แล้วก็มันจะมีเรียกหุ่นยนต์มาช่วยรบด้วยนะครับซึ่งหุ่นเนี่ยจะเป็นเกราะเหลืองนะแต่เราไม่ต้องให้ความสำคัญมันมากนะครับเพราะว่าหุ่นมันไม่ใช่เลือดบอส ก็ให้ทำการยิงตัวที่เหลือไป แนะนำว่าให้ใช้ฮินะอย่างในคลิปเลยนะครับก็เป็นอันจบไป ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับหรือถ้าใครอยากสนับสนุนช่องก็สามารถกดลิงก์สนับสนุนด้านล่างคลิปได้เลย ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย